ญสุข เจริญจิต เจริญสติปัญญาแก่สาธุชนทั้งหลาย ความสุขแห่งการบำบัดจิต เป็นการชั้นเลิศ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงได้บัญญัติเอาไว้ว่า การชำระล้างจิต ด้วยการฟังธรรม เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดลูกเอ๋ย การใดก็ตาม หากเราทั้งหลาย ไม่ได้ล้างจิต ก็คือคนไม่ได้ล้างบาป คนมีบาปนั้น กิเลสหนา ปัญญาทึบ น้อยใจ เสียใจ พยาบาท อาฆาต ขี้ตระหนี่ และเห็นแก่ตัว นั่นคือคนบาป การที่เรียกว่าคนบาป ก็จะมีผลส่งให้บุคคลบาปนั้น เป็นดังนี้ 1. ไม่ประสบความสำเร็จในการเจรจาในเพื่อนสังคมด้วยกัน และน้อยจิตน้อยใจตลอดเวลา ทำอะไรก็รนราน ทำอะไรก็มักจะสั่นคลอนทางจิตตัวเอง หูเบาฟังเขาง่าย และเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา ชอบไปรับเรื่องของคนอื่น นำมาเป็นทุกข์ในครอบครัวตัวเอง อันนี้คือคนบาป ก็จะมีทุกข์เกิดขึ้น มีเวทนาเกิดขึ้น กระสับกระส่าย ไม่มีหนทางในการแก้ พระพุทธเจ้าจึงดำรัสไปว่า บุคคลมีบาปคือคนไร้ปัญญา บุคคลมีปัญญาคือคนมีบุญ พระพุทธเจ้าทรงแยกสองประการนี้ไว้ว่า คนที่มีปัญญาจะใช้ปัญญาตนนั้น สามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างเป็นสุข ไตร่ตรองกลั่นกรอง และดำเนินชีวิตอย่างผาสุก ไม่มีวันที่จะพลาดในชีวิตตัวเอง เรียกว่าปัญญาธิคุณบังเกิดแล้ว ส่วนบุคคลที่ไม่มีปัญญา ก็ล้วนแต่จะตกต่ำ จิตก็ตก จริตก็ตก ทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย หยาบทั้งวาจา หยาบทั้งจิตใจ และหยาบทั้งกิริยาที่จะแสดงออก บุคคลเหล่านี้จะมีความกลับกลุ้มใจตลอดเวลา ทำก็ทุกข์ นอนก็ทุกข์ เดินก็ทุกข์ ทำกิจการก็ติดหนี้ติดสิน เป็นผู้ทุกข์อยู่ตลอดเวลา หาหนทางในการแก้ทุกข์ไม่ได้ ในที่สุดก็ผูกคอตาย กินยาตาย เป็นหนทางที่ตัวเองจะต้องไปให้พ้นจากความทุกข์เหล่านั้น หนทางในการเดินไปทุกข์ หนีออกจากทุกข์ อย่างนั้นหาใช่การถูกไม่ แต่ที่จะถูกที่แท้จริงนั้น เธอจะต้องเดินเข้าหาปัญหา และค่อยๆละวาง แก้ไขตลอดเวลา ดูก่อนเถิด กุลบุตรทั้งหลาย เมื่อเกิดมาเรามีทุกข์เป็นของขวัญแก่เรา เรามีความสำเร็จเป็นของขวัญแก่เรา แต่กาลเวลาเท่านั้นหนา ที่จะพาของขวัญเหล่านั้นเข้ามาสู่ตัวเรา บางครั้งทุกข์ก็เสียอกเสียใจ บางครั้งทุกข์ก็เศร้าโศก คับแค้นจิตใจ มีทุกข์ครอบงำในจิตใจ ไม่เจรจาอันใด มีแต่อารมณ์โทสะโมหะโมโห ตลอดเวลา จึงเป็นเหตุแห่งความทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงปรารภไปว่า หนทางที่เธอจะเดินนั้น เป็นหนทางที่ลงนรกทั้งปวง หาใช่การที่เธอจะลงขึ้นสู่สวงสวรรค์ไม่ แต่อย่างนั้นเธอได้ฟังเทศน์ เธอได้ขัดเกลาจิตใจ เธอได้รู้จักแนวทางในการเดินแก้ไขในชีวิต ด้วยการฟังธรรม คือดับความโลภ ดับความโกรธ ดับความใคร่ และดับความหลง เป็นเหตุให้เธอได้มองเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา จะไม่มีวันโกรธใครอีกเลย ไม่มีวันพยาบาทใครอีกเลย ไม่มีวันที่จะโทสะใครอีกเลย เพราะเราเห็นทุกข์เวทนาแล้ว รักก็เป็นความใคร่ หลงไหลใฝ่ฝัน เราหึงหวง ตบต่อยชกตี แย่งชิง หากลวิธีที่จะทำกันอย่างเลวร้าย ไม่คิดถึงศีลธรรมอันใด จึงเป็นเหตุแห่งการผิดศีล นั่นเรียกว่าเราตกอยู่ในกองทุกข์ เป็นนรกหลุมที่หนึ่ง ที่เธอทั้งหลายจะต้องเสวยมัน เป็นการปิดกั้นแดนสวรรค์ของพวกเธอทั้งปวง ประการที่สอง สิ่งที่เธอจะต้องรู้ก็คือ ความโลภ ความโลภเป็นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเธอโลภแล้ว เธอจะหากลวิธีอย่างแยบยลเพื่อจะทำร้ายประหัตประหาร เอารัดเอาเปรียบบุคคลอื่น เขาจะตกทุกข์ได้ยากเพียงใด เราก็ไม่สนใจ ขอให้เราได้สิ่งนั้นกลับมาใส่ตน เราคิดเสียอย่างนั้น พวกเธอทั้งหลายจึงตกอยู่ในกองนรกหลุมที่สอง ก็คือความโลภ เป็นเหตุแห่งการปิดกั้นแดนสวรรค์และนิพพานของเธอ หลุมที่สาม เมื่อเธอมีความโลภ นับต่อไปคือความโกรธ โกรธจนเธอไม่เห็น โกรธจนเธอไม่มีปัญญา จนเกิดพยาบาทอาฆาต คิดเคียดแค้นตลอดเวลา เป็นไฟนรกสุมหัวอกหัวใจ เห็นใครก็อารมณ์เสีย เห็นลูกหลานก็ไม่พึงพอใจ ใครจะพูดอะไรก็ผิดไปซะทั้งหมด นั่นหมายความว่าเธอกำลังตกอยู่ในความโกรธ จึงเป็นเหตุแห่งการมีความมืดมิด ปิดปัญญาแห่งธรรมเธอ ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ พระพุทธเจ้าจึงปรารภไว้ว่า เป็นการปิดกั้นหนทางไปแดนสวรรค์นิพพานแก่เธอ และหลุมสุดท้ายที่พวกเธอทั้งหลายกำลังหยั่งเข้าไป และไปเป็นที่อาศัย เป็นที่พักพิงของเธอในปัจจุบันนี้ โดยขาดการฟังเทศน์ โดยขาดการมีศีล โดยขาดการฝึกสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน โดยเธอไม่ได้มีการฝึกการให้ทานเป็นเกณฑ์ เธอจึงตกอยู่ในห้วงเหวอันความหลง หลงลูก หลงสามี หลงทรัพย์สิน หลงเสื้อผ้าอาภรณ์ จนไม่ยอมเสียสละอะไร เธอมองสิลูก ชีวิตของเธอมาถึงปูนนี้แล้ว คนนั้นก็ตายจาก คนนี้ก็ตายจาก มีใครบ้างที่เขาจะอยู่กับเราตลอดไปก็หาไม่ วันพลัดพรากจากเรา มันมาถึงเราทุกวัน วันจากกัน มันมารอเราอยู่ทุกวัน มันไม่มีวันที่จะหนีจากเราไปได้ ให้เราตระหนักว่า อย่าพึงประมาทเลย สิ่งสุดท้ายที่เธอทั้งหลายสมควรพิจารณาอย่าหลงเลย เราทำบุญบ้าง สละทานบ้าง แล้วเธอจะได้เอาไปได้ด้วย หากเธอไม่รู้จักการให้ ไม่รู้จักการวาง เธอก็จะทุกข์หึงหวงอยู่อย่างนี้ มีมากก็ทุกข์มาก มีน้อย เธอก็พยายามจะมีความโลภให้มากขึ้น พระพุทธเจ้าจึงดำรัสไว้ว่า หนทางที่เธอกำลังตกในความหลงนั้น เป็นสิ่งที่มืดมิดในสติปัญญาของเธอ ทำให้เธอทั้งหลายตกเข้าสู่นรกภูมิ ไปจุติในสวรรค์ ไปจุติดาวดึงส์ไม่ได้ ไปจุติในนิพพานไม่ได้ ดูก่อนเถิด ลูกธรรมทั้งหลาย ไม่มีสิ่งใดที่จะไพเราะ ไม่มีสิ่งใดที่จะงาม เทียบเท่ากับการปฏิบัติธรรม เทียบเท่ากับการถือศีล เทียบเท่ากับการฟังเทศน์ธรรม ดูก่อนเถิดลูกเอ๋ย อย่าเศร้าโศกเลย อย่าร้องไห้เลย อย่าโกรธเลย อย่าโลภเลย อย่าหลงเลย ความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นนายเราตลอดเวลา ทั้งกลางค่ำกลางคืน ทั้งกลางวัน และเวลาเราหลับนอน มันก็ยังเรียกเรา เพื่อให้เรามาเป็นทาสแห่งความรักโลภโกรธหลง เป็นเหตุแห่งเวทนา และทุกข์อย่างร้ายแรงลูกเอ๋ย ไม่มีอะไรที่จะมีความสุขเท่ากับการฟังธรรม กิเลสทั้งปวง ย่อมเป็นสิ่งที่พวกเธอทั้งหลาย จะตกอยู่ในวงวัฏฏะสงสาร หาที่สิ้นสุดในความทุกข์ หาประมาณค่ากับความทุกข์เหล่านั้น ไม่มีวันขาดลงได้ นอกเสียจากเธอจะฟังธรรม ถือศีล ภาวนา สมาธิ เข้าสู่สมถะ นั่งกรรมฐาน ให้มีความสงบ หนีออกจากอาสวะกิเลส สิ่งสกปรกโสมม เหมือนพระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมเทศนา ให้เราเห็นปาติโมกข์ ความพอดีกับความไม่พอดี หากเราทำตึงไป เราจะทำอะไรก็จะทำให้ได้ดังใจ ก็จะเอาอย่างนั้น เคร่งจนเกินบุคคลอื่นอยู่ไม่ได้ ระเบียบจัดจนเกินเหตุ จนขาด ทำอะไร มันก็เลยขาดไป บางคนก็ปล่อยเวลาสยานไป ไม่เอาอะไรซะเลย มันก็เลยไม่ได้อะไรตอบแทน ผลสำเร็จก็เลยไม่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงปาติโมกข์ว่าให้เราอยู่ในความพอดีเถิด มีเท่าที่เธอมี อยู่เท่าที่มี อย่าดิ้นรนมากกว่าที่ตัวเองอยู่ มิฉะนั้นแล้ว เธอจะถูกกิเลสในความรักโลภโกรธหลง เข้าครอบงำเป็นนายเธอ ตราบใดถ้ามันเป็นสรณะ รองให้เธอนอน รองให้เธอนั่ง เธอก็กระวนกระวาย หลงทางอยู่แบบนี้ จะหาวิธีหนีออกไปได้อย่างไร นอกเสียจากเธอจะฟังเทศน์ ปฏิบัติธรรมเท่านั้น คุณเอ๋ย คุณทางปัญญา เมื่อฟังแล้ว นำไปใช้ นำไปปฏิบัติ จึงจะสำเร็จธรรม คุณเอ๋ย หากไม่ใช้ ฟังแล้วก็ทิ้งไป มันก็เหมือนว่าเรามีทองคำ แต่เราก็โยนลงน้ำเท่านั้นเอง เราไม่ได้สวมใส่ ประดับประดาให้สวยงาม ดังเจตนาหมาย เพียงอยาก แต่ก็ไม่ปฏิบัติ อย่าเพียงอยากเลย จงตั้งใจทำ ทำไม่สำเร็จ ก็ยังดีกว่าไม่ทำ ทำดีกว่าไม่คิดจะทำ จงทำเถิดความดี ทำให้ทุกวัน และฝึกให้เป็นประจำ และเราจะได้ประสบความสำเร็จ ดูเราสิ ก่อนเราจะเป็นเศรษฐี เราก็ลำบาก ก่อนที่เราจะมีบ้านมีช่อง แต่งงานมีลูกหลาน เราก็เกิดปัญหามากมาย ดูสิ ติดหนี้บ้าง ถูกเขาปรามาส ดูถูกดูแคลน เรายืมหนี้กู้สิน ทำให้เราบากหน้าบากตา หาพี่น้องเขาเหยียบย่ำตลอดเวลา ดูความทุกข์เธอสิ ไฉนหนอเราจึงแก้ได้ ก็เพราะเธอมีธรรมไงเล่า ธรรมะเท่านั้นจะอยู่กับเธอ จะเป็นเพื่อนตาย จะเป็นเพื่อนที่รัก จะเป็นเพื่อนคู่คิด ให้เธอรู้จักการเข้าออกในจิตใจของเธอ ให้เธอรู้จักรู้เย็น รู้ร้อน รู้ทุกข์ รู้สุข อันนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นสายตรงในการเดินเข้าสู่ทางนิพพาน เราอายุปูนนี้ เราจะเอาอะไรเล่า เกิดมามีแต่ตัวว่างเปล่า ตอนไปเธอก็ต้องไปตัวว่างเปล่าเช่นเดียวกัน ดูเถิด อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ล้วนแต่เธอเกิดมาไม่มีอะไรติดตัว เสื้อผ้าอาภรณ์มันสะอาดสะอ้าน แม้กระทั่งผ้าถุง กางเกง สะอาดสะอ้านอยู่แล้ว เมื่อเราเย็บปักถักร้อย เมื่อมาสัมผัสกับเนื้อกาย ก็พาของสกปรกไปซะทั้งหมด ดูดวงวิญญาณของเธอ เข้าเสวยแห่งทุกข์ อยู่ในกายเนื้อ เมื่อเธอไม่พึงพอใจก็เป็นทุกข์ เมื่อเจ็บไข้ก็อยากจะหาย รักษาจนหมดเงินหมดทอง ในที่สุดเธอก็ต้องมาพลัดพรากตายจากไป มันไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว จงปลงเถิด ดูเถิด วางเถิด มิฉะนั้นแล้ว เธอจะไม่เห็นธรรมะอีกแล้ว เธอก็ได้เพียงรู้ แต่เธอไม่มีธรรม คนไม่มีธรรมก็หยาบกร้าน เจรจาก็ไม่ไพเราะ ไม่มีความเมตตากับใคร และไม่มีความกรุณาแก่ใคร ไม่มีความอาทรแก่ใคร บุคคลเหล่านี้จึงขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ส่วนเธอทั้งหลายได้เป็นผู้สดับธรรม ย่อมมีความเยือกเย็นในจิต ย่อมมีความสุขในใจอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรแล้ว เป็นสิ่งที่สงบแล้ว เป็นสิ่งที่ถูกแล้ว จงจำว่าการปฏิบัติธรรมเท่านั้น จะพาเธอพ้นจากนรกภูมิ จะเป็นเรือสำเภาแก้ว รัตนสามประการ พาดวงวิญญาณร่องรอยขึ้นไปสู่ดาวดึงส์ ขึ้นไปสู่เมืองแมน แดนสุขาวดีต่อไป สิ่งเหล่านี้ทั้งหลาย หาใช่เงินใช่ทองไม่ แต่เพียงสละทาน แต่จะต้องรับฟังธรรม ปฏิบัติจิต ล้างบาปในใจ วันนี้พ่อจึงมาล้างบาปกับล้างจิต ให้เธอมีจิตดี ใจดี กายดี ล้วนแต่เป็นพุทธบริษัทที่จะต้องเตรียมพร้อมเพื่อจะฝึกให้เข้าสู่กรรมฐานชั้นสูง ด้วยความสำเร็จต่อไป เธอเพียรเถิด อย่าทิ้งเวลา อย่าปล่อยเวลาให้กินไปเรื่อยๆ เธอจงพยายามเอาชนะใจ อย่าให้ใจโกรธมันเกิด อย่าให้ใจเกลียดมันโกรธ อย่าให้ใจชอบมันโกรธมากจนเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าเกลียดมากก็เป็นกิเลส เป็นมารชั้นใน ถ้ารักมากก็เกลียดมาก เป็นมารชั้นในเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าจึงให้แสดงปาติโมกข์ให้แก่พวกเธอหาความพอดี นั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรถูก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติถูก ปาติโมกข์คือกิเลสตัณหา นางราคะ หึงหวง และเราได้หยั่งเอา ได้ดื่มกิน ได้เสพ หลงไหลใฝ่ปรอง เมื่อไม่ได้เสียใจ จึงฆ่าฟัน ทำร้ายซึ่งกันและกัน เป็นเหตุแห่งไปนิพพานไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงให้ตัดลงทีละน้อย อันนี้คือปาติโมกข์ ส่วนธรรมจักกัง ก็ให้เธอทั้งหลาย พิจารณากายของเธออริยสัจสี่ การเกิดแก่เจ็บตาย ล้วนแต่เกิดมาต้องพากันพลัดพราก และร่างกายจะต้องย่อยยับดับสังขาร มีน้ำมูก น้ำหนอง น้ำลาย น้ำเหงื่อ และเกศา เล็บ หนัง กาย เส้นเอ็นน้อยเอ็นใหญ่ ทุกประการนี้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เธอจะต้องพิจารณาธรรมจักกัง และเป็นทางปฏิบัติสายตรงทั้งปวง ขอความสุขสวัสดิชัยเกิดขึ้นแก่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเทอญ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ